สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรคำนวณหาเลขเด่นสามตัวบนนะครับ ซึ่งสูตรนี้มีสถิติเข้าทั้งหมด สิบสอง งวดนะครับ คือเข้าตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี ห้าเก้า ไปจนถึงงวดปี ห้าเก้า ทั้งปี ดังที่เห็นในมือถือนะครับ สูตรนี้มีชื่อเรียกตามโปรแกรมคำนวณว่า สูตร อี แปด เอฟ แปด จี แปด นะครับ โดยวิธีคิดคำนวณนั้นให้เอาหลักร้อยนะครับ บวกด้วยแปดนะครับ ก็จะได้เด่นตัวที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เอาหลักสิบนะครับ บวกด้วยแปดนะครับ ก็จะได้เด่นตัวที่สองนะครับ ต่อมานะครับ เอาหลักหน่วยนะครับ บวกด้วยแปดนะครับ ก็จะได้เด่นตัวที่สามนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาคิดตามกันเลยนะครับ ในงวดก่อนนะครับ เลขออก เก้าหนึ่งแปด นะครับ ก็จะได้หลักร้อยคือเก้านะครับ เอาเก้าบวกแปดได้เจ็ดนะครับ หลักสิบคือหนึ่งนะครับ เอาหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ หลักหน่วยคือแปดนะครับ เอาแปดบวกแปดได้หกนะครับ ได้เด่นเจ็ดเก้าหกนะครับ เลขที่ออกคือเจ็ดสองศูนย์นะครับ นะครับ เข้าเลขเจ็ดนะครับ ต่อมานะครับ งวดที่สองนะครับ เจ็ด อ่า หลักร้อยคือเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดบวกแปดนะครับ ได้ห้านะครับ หลักสิบคือสองนะครับ เอาสองบวกแปดได้ศูนย์นะครับ หลักหน่วยคือศูนย์นะครับ เอาศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ ได้เด่นห้าศูนย์แปดนะครับ นี่ครับ เลขที่ออกคือหกศูนย์เก้านะครับ เข้าศูนย์นะครับ ต่อมาในงวดที่สามนะครับ หลักร้อยคือหกนะครับ เอาหกบวกแปดได้สี่นะครับ หลักสิบคือศูนย์นะครับ เอาศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ ต่อมาหลักหน่วยคือเก้านะครับ เอาเก้าบวกแปดได้เจ็ดนะครับ ได้เด่นสี่แปดเจ็ดนะครับ เลขที่ออกคือสี่ห้าเก้านะครับ นี่ครับ เข้าสี่นะครับ ต่อมาในงวดที่สี่นะครับ หลักร้อยคือสี่นะครับ เอาสี่บวกแปดนะครับ ได้สองนะครับ หลักสิบคือห้านะครับ เอาห้าบวกแปดได้สามนะครับ หลักหน่วยคือเก้านะครับ เอาเก้าบวกแปดได้เจ็ดนะครับ นี่ครับ ได้เลขที่ออกคือเจ็ดสามเจ็ดนะครับ นี่ครับ เข้าสามเข้าเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่ห้านะครับ หลักร้อยคือเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดบวกแปดได้ห้านะครับ ต่อมาหลักสิบคือสามนะครับ เอาสามบวกแปดได้หนึ่งนะครับ ต่อมาหลักหน่วยคือเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดบวกแปดได้ห้านะครับ นะครับ เลขที่ออกคือแปดสองห้านะครับ เข้าห้าครับ เข้าห้านะครับ ต่อมางวดที่หกนะครับ หลักร้อยคือแปดนะครับ เอาแปดบวกแปดได้หกนะครับ ต่อมาหลักสิบคือสองนะครับ เอาสองบวกแปดได้ศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ หลักหน่วยคือห้านะครับ เอาห้าบวกแปดได้สามนะครับ นะครับ เลขที่ออกคือแปดหนึ่งหกนะครับ นะครับ เข้าหกนะครับ อ่าต่อมานะครับงวดที่เจ็ดนะครับ หลักร้อยคือแปดนะครับแปดบวกแปดได้หกนะครับ ต่อมาหลักสิบคือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ ต่อมานะครับ หลักหน่วยคือหกนะครับ หกบวกแปดได้สี่นะครับนี่ครับ เลขที่ออกคือสี่หกศูนย์นะครับ เข้าหกนะครับ เข้าสี่นะครับ ต่อมางวดที่แปดนะครับ หลักร้อยคือสี่นะครับ เอาสี่บวกแปดได้สองนะครับ หลักสิบคือหกนะครับ เอาหกบวกแปดได้สี่นะครับ หลักหน่วยคือศูนย์นะครับ เอาศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ เลขที่ออกคือเจ็ดหกสี่นะครับนี่ครับ เข้าสี่นะครับ ต่อมาในงวดที่เก้านะครับ หลักร้อยคือเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดบวกแปดได้ห้านะครับ หลักสิบคือหกนะครับ เอาหกบวกแปดได้สี่นะครับ หลักหน่วยนะครับคือสี่นะครับ เอาสี่บวกแปดได้สองนะครับ เลขที่ออกคือเก้าสามสองนะครับนี่ครับ เข้าสองนะครับ ต่อมาในงวดที่สิบนะครับ หลักร้อยคือเก้านะครับ เอาเก้าบวกแปดได้เจ็ดนะครับ อ่า หลักสิบคือสามนะครับ เอาสามบวกแปดได้หนึ่งนะครับ หลักหน่วยคือสองนะครับ เอาสองบวกแปดได้ศูนย์นะครับ นี่ครับ เลขที่ออกคือศูนย์ศูนย์สี่นะครับ เข้าศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ ในงวดที่สิบเอ็ดนะครับ หลักร้อยคือศูนย์นะครับ เอาศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ หลักสิบคือศูนย์นะครับ เอาศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ หลักหน่วยคือสี่นะครับ เอาสี่บวกแปดได้สองนะครับ นี่ครับ เลขที่ออกคือหกแปดสี่นะครับ เข้าแปดนะครับ เข้าแปดนะครับ ต่อมาในงวดที่แล้วนะครับ ก็คืองวดวันที่สิบหกกันยาปีห้าเก้านะครับ ได้เลขเด่นก็คือเลข สี่หกสองนะครับ นี่ครับมาเข้าเลขหกนะครับ วิธีคิดก็คือนี่ครับร้อยคือหกนะครับ เอาหกบวกแปดได้สี่นะครับ หลักสิบคือแปดนะครับ เอาแปดบวกแปดได้หกนะครับ หลักหน่วยคือสี่นะครับ เอาสี่บวกแปดได้สองนะครับ นี่ครับ เข้าหกตัวตัวนี้นะครับ ต่อมาครับในงวดปัจจุบันนะครับคืองวดวันที่ หนึ่งตุลาคมปีห้าเก้านะครับ จะได้เลขเด่นดังนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า หลักร้อยคือหกนะครับ เอาหกบวกแปดได้สี่นะครับ หลักสิบคือห้านะครับ เอาห้าบวกแปดได้สามนะครับ หลักหน่วยคือศูนย์นะครับ เอาศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ นี่ครับ ได้เด่นสี่สามแปดนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากดูคลิปหวยทั้งหมดของงวดนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ที่ ยู อาร์ แอล นะครับ ตรงช่องคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะมีการอัปเดตทุกครั้งทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ ได้ตามที่อยู่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรนี้นะครับ จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ